Nå, hvad er det?
Det er til dig.
Er det til mig? Nå, tak. Nu putter den hernede i. Så.
Far. Funduk.
Hvad?
Far. Funduk.
Hvad er det?
Det betyder regnvejr.
Regnvejr? Okay.
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอิสานเดนมาร์คค่ะ วันนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วนะคะสองสาวกับฝาตอนนี้กำลังเดินไปเก็บไข่กันค่ะที่บ้านของเพื่อนบ้านนะคะ พี่น้องอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ เพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านค่ะ เพราะว่าไปทำธุระกันต่างประเทศเนาะพวกเราก็เลยมี หน้าที่
Nej, det ved jeg ikke.
ดูแลสวนเพื่อนบ้านให้ค่ะ เลยได้ไข่ฟรีทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตามสองสาวไปเก็บไข่ที่เล้าไก่กันเลยค่ะ
Så. Skal jeg tage dem, så kan I få dem.
Og de er varme. Er det den der?
Det er farligt, dem der.
Er det den?
Den kan godt hakke.
Ja, jeg er bare en.
Prøv at se her.
Ej, hvor sjovt. Kan vi spise nogen?
Mm. Mm.
ค่ะหลังจากเก็บไข่แล้วนะคะเราก็จะมาให้น้ำหมูกันต่อค่ะ หมูที่พวกเราเลี้ยงนี้นะคะ พี่น้องเราจะเลี้ยงจากเดือนพฤษภาคม แล้วก็ไปจนถึงเดือนตุลาคมเลยค่ะ หกเดือนกว่าๆเนาะหมูก็จะโตเต็มที่ค่ะ จากนั้นนะคะ หมูน้อยเหล่านี้ก็จะไม่ได้อยู่กับพวกเราในรูปแบบที่มีชีวิตแล้วค่ะ
Jeg
Til dem. Okay. Ja.
ค่ะพี่น้องได้เวลาทำอาหารแล้วค่ะ เมนูวันนี้นะคะมีสองแบบนะคะ เป็นเมนูอาหารฝรั่ง เมนูที่ฝาจะทำก็คือซุปผักโขมนะคะ ผักโขมสดๆสวยๆจากสวนเลยค่ะ นำมากินกับไส้กรอกย่างนะคะ ส่วนมนเป็นเมนูอาหารอิสานที่คิดถึงและก็อยากทานนะคะพี่น้อง ซุปเห็ดแบบบ้านๆค่ะ โดยการนำเห็ดผึ้งหวานนะคะที่อบไว้ แล้วก็มนนำส่วนนั้นไปแช่แข็ง แล้วก็นำเอาออกมาละลายน้ำ สามารถนำมาทำเป็นซุปเห็ด แล้วก็ทำประกอบอาหารอย่างอื่นได้ ได้อย่างดีเลยค่ะ
เหตุการณ์ stop อืมเนี่ยไข่
Nej, prøv at se her.
วันนี้นะคะมีมีอาหารฝรั่งด้วยนะคะ มี
Mm.
ไส้กรอกแล้วก็กินกับสตูสปิเนตก็คือสตูผักโขมนะคะ กินกับมันฝรั่งต้ม แต่พอแต่เด็กน้อยเขาไม่อยากกินค่ะพี่น้องเขาอยากกินไข่ต้มกับข้าวเหมือนแม่อ๋อเนี่ยแม่แกะให้อยู่นี่ไงลูกไฟยาเขาบอกว่าเขาจะกินไข่ต้มกับข้าว อันนี้ลูกอะอันนี้
Mm.
อันนั้นใส่ซอสแล้ว อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วเหรอลูก
Mm.
เออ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 
Skal vi ikke putte sauce i æggen?
Ja, det kan man også godt gøre. Jeg har gjort det.
Ikke min æg.
Jo, ah. Men der er også sauce i uh, ris jo.
Jamen, det er ikke så meget på det her.
Mm.
Men
Så.
du har ikke min mor.
อันนี้เนี่ยเอาวางลงเอาวางลงเอาวางลง Så. เอากิน
Heller ikke den her.
Men nej, det skal blande sammen sådan. Skat. Jeg måทำให้นะคะ
Prøv at se det gule æg, det er sådan her.
อ่ะกิน
Jeg vil blande.
Sådan, bland เลยลูกกินเลย อื ม
Nej, det er sådan her.
Nej, jeg gør sådan her.
ดูสปิเนตอร่อยไหมฟ้า
Mm.
นี่ก็คือโหทำเยอะเลยเด็กน้อยไม่กินด้วย De ikke spiser med dig.
Nej, du har godt, jeg lavet en hel masse.
อันนี้คือ
Mm.
ซุปเห็ดผึ้งของแม่นะพี่น้อง ซุปเห็ดผึ้งพี่น้องหวานหวาน มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า
Prøv at se mig.
เออกินกิน
Mor.
เดี๋ยวอืมซุปเห็ดอร่อยมากจ้าพี่น้อง
Nu skal man jo ikke spise for meget,
ทำไม
Du skal have lagkage.
อืม
Far.
Mm.
Der er roser på.
Det må.
Blade. Hvor hvad står der der i midten?
Tillykke til mig.
Hvorfor står der? Er det bare en almindelig kage?
Ja, jeg ved ikke, hvad det er. เค้กใบเตยค่ะ
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมนต้องบอกที่มาของเค้กก้อนนี้ก่อนนะคะว่ามาจากใคร เค้กก้อนนี้มีแฟนคลับค่ะจากเมืองไทยนะคะทำเซอร์ไพรส์นะคะ สั่งเค้กมาให้มนในวันเกิดค่ะ คือวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ โดยมีป้าเอค่ะเป็นธุระจัดการทั้งสั่งและก็ส่งเค้กให้ค่ะ เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่ที่มนได้รับเลยค่ะ ไม่เคยได้รับการทำอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะไม่ค่อยจะชินเลยค่ะพี่น้องจ๋าแต่แบบว่าดีใจและปลื้มใจสุดๆเลยค่ะ
ใครเป็นคนเอาเค้กมาให้ ใครเป็นคนเอาเค้กมาให้แม่
En bare
ป้าเอ๋เอามาให้ใช่ไหมคะ ขอบคุณป้าเอ๋ที่นำเค้กมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ จะบอกว่ายังไงอยากจะเรียกชื่อ ขอบคุณป้า ป้าคุณป้าแฟนคลับ คุณป้าแฟนคลับที่ที่ส่งเค้กวันเกิดมาให้มนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นการได้รับเค้กที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ อยู่ๆก็มีคนมาส่งเค้ก เดี๋ยววันนี้เราจะมากินเค้กกัน
Kakao.
มนต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ
Stop.
แกอุตส่าห์ทำเซอร์ไพรส์ให้ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ป้าเอ๋ก็อุตส่าห์สั่งเค้กมาให้
Stop.
Jeg
นะอะไรลูก No
Hvad skulle hun også sige?
Hvad sker, hvad sker? อะไรลูก
Hey, mor.
โอ้ hun er ked af det. Skal mor sige det her? Ja. ไอ้เนี่ยมานั่งตรงนี้ให้แม่นั่งตรงกลางเร็ว
Åh. Au.
ๆแม่นั่งตรงกลางเร็วๆโอ้อะไรลูกฮะโอเคเลยอะไรอะโอเค
Mor.
อืมจริงๆแล้ววันเกิดเนาะนะคะพี่น้อง ทุกคนคงเคยได้ยินว่าวันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมนจะหาเวลาโทรกลับบ้านไปหาคุณยายที่บ้านเนาะ จริงๆแล้วโทรคุยกันเมื่อไม่ไม่กี่วันมานี้นะ แล้วช่วงนี้มนทำงานทุกวันเลยเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เดนมาร์กกับเวลาไทยก็ไม่ค่อยตรงกันพี่น้อง เวลามนออกไปทำงานอย่างนี้เนาะ ทางเมืองไทยก็ประมาณน่าจะเที่ยงหรือบ่ายโมง แล้วพอถ้ามนเลิกงานมาที่เมืองไทยก็ค่ำแล้ว
Og roserne.
โอเค ชิล Synge? Hvem skal synge?
I dag, vi alle sammen skal synge.
Ja.
Bare syng efter mig. I dag er det mors fødselsdag.
Mors fødselsdag. Hurra,
Hurra, hurra, hurra.
hurra, hurra.
Hun sikrer sig en gave for, som
Hun sikrer sig i gave for så hun
hun har ønsket sig
ønskede sig jo
i år med dejlig chokolade og kager til.
i chokolade kager til.
Til.
Uh, uh, kan I godt endnu?
Til.
Så, pust det ud.
Mm.
Og. Og.
Yeah!
Ah. ขอบคุณค่ะ
Skal vi tage den ud?
Ja, ฮะโอ้
I lukker øjnene.
ข้างในเป็นแข็ง ว้าว Og vi kan ikke spise det.
Er den hård?
Ja, det er lidt hårdt.
Så kan du bruge. Mm.
Jeg vil
Mm. Mm.
Okay. Er det godt ind i?
Ind i. Ja, det er grøn ind i. Det er grøn ind i.
Wow.
Det er grøn ind i.
เดี๋ยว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 นะ
Åh, det er grøn ind i.
โอ้ยยังที่คักขนาดนี้เนี่ย
Må jeg få den?
ว้า
Nå, først,
ว
den der fødselsdag, den er startet.
Er de kakao i også? Prøv at se.
Kakao? Nej, det er ikke. Det er creme.
Mm, det er kokosmælk.
Må jeg se?
Kokosmælk.
Må jeg smage?
เป็นรสมะพร้าวข้างในจะมี
Mm.
เอ่อมีใบเตยแล้วก็มีมะพร้าวข้างในด้วย อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลยป้านี่แม่คือเอาชิ้นใหญ่แท้ <laughs> ชิ้นใหญ่มากเลยเนี่ย โอเค ว้าวอืม
Mm. Mm.
อืมเค้กมะพร้าว มีมะพร้าวข้างในด้วย
Hvor er det hårdt.
Mm.
อร่อย Hvem har købt det? Hvem har kigget på det? Er Anja med?
Nej.
Far คนเดียวเหรอ
Hvad?
Er det kun dig?
Ja.
Mor, jeg vil ikke.
Spændende, hva'? Han kender jo ikke, hvad jeg, jeg, jeg kan godt lide.
Nej, jeg aner det ikke. Det kan byttes.
อ๋อ
L, L.
Et hjerte.
Halskæde.
Ah.
Mm.
Et hjerte.
Skal du så sige tak til far?
Ja.
Sig tak til far.
Tak, far.
Ja. Så um, er det fra?
Mm.
Freja, du siger? Tak.
Wow.
Mm.
Ørering.
Et hjerte.
Prøv at tage den på.
Ja.
Wow.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณป้าเอและก็คุณพี่แฟนคลับจากเมืองไทยผู้ใจดีอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าใจดีมากๆ ขอบคุณน้ำใจที่มีให้กับช่องอิสานเดนมาร์กมาโดยตลอดนะคะ พวกเราขอให้คุณพี่ทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ